จากเรื่องจริงของหมอสุนิลที่ลักพาตัวแฟนสาวสุดที่รัก
โย่โย่
เฮ้ยโย่โย่โย่อันนั้นมันของกูนั่นมันของกู ของผม
ไม่ต้องพูด
อะไรก็ไม่ต้องพูดแล้วถามจริงเหรอจ้างมาทำไมไม่ให้พูดอะไรสักอย่างเลยแม้แต่นิดเดียวเลย
โยโยโย่
โย่
กลับขอโทษด้วยนะครับผมคือ
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกร่างกายฉันหัวใจฉันอะฉันดูแลเองได้
โอภารตี นี่นะ โอภารตี
ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมาใกล้ฉัน
โอภารตี
เฮ้ยภารตีพักไปไหนทีเธอตรงเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่ต้องดูแลลูกสาวฉันให้ดีนะฉันเนี่ยจะจะไม่ยอมยกลูกสาวฉันเนี่ยให้ใครเด็ดขาด
โย่
ทุกวันข้าวไม่ต้องแดกอะไรเหี้ยเคี้ยวแต่ขนเขาขนหนวดเนี่ยไอ้สัตว์ ตั้งด่านสกัดไว้
ใครไม่มีเมียไม่มีเมียยกมือมา
โย่โอ้ยเวนบ้าปะเนี่ย
วันนี้แหละ เย้าฉันจะมาพาเธอไปไปอยู่กับฉันนี่บอกพ่อของเธอด้วยวันนี้ฉันจะ
อะไร ยุ่งอะไร
นี่แกเป็นใครวะเย้า
เย้าของผม
เจ้าของแกได้ไงฉันก็พูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเย้า
วันวันวันไว้หนวดไว้เขายาวอย่างเงี้ยอย่ามาขอลูกสาวได้ไง
แล้วเป็นไรล่ะเขาก็เป็นของคนจากแบบนี้อยู่แล้วเย้า
อย่ามายุ่ง
อยากจะควักเนยทาหน้าแล้วเกินกูเนี่ย
วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าเรื่องจริงยิ่งกว่าหนังอินเดีย